ตามที่รู้ๆกันนะคะสวนของแม่แหม่มจะใช้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเองเพราะสวนเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีฝนก็ยังคงตกมาเรื่อยๆนี่หยุดไปได้แค่สองวันก็เทลงมาอีกแล้วแต่เราจำเป็นต้องทำแล้วค่ะจะมีแดดหรือไม่มีแดดค่อยว่ากันอีกทีเหลือจุลินทรีย์แค่ขวดเดียวเราเลยจำเป็นต้องขยายเชื้อเพิ่มถ้าเพื่อนคนไหนยังทำไม่เป็นสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่แม่แหม่มทำไว้ได้นะคะสำหรับวิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวันนี้แม่แหม่มจะมาขยายเชื้อเพิ่มสำหรับวิธีการทำก็เหมือนการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะคะแตกต่างกันที่เรามีเชื้อจุลินทรีย์ที่ใช้งานได้แล้วเท่านั้นเองแต่วันนี้แม่แหม่มจะเพิ่มผงชูรสแล้วก็กะปิลงไปด้วยนะคะอยากรู้เหมือนกันว่าผลที่ได้จะเป็นยังไงบ้างผักของเราจะงามขึ้นไหมไม่ลองก็ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะสูตรนี้แม่แหม่มก็จะใช้น้ำปลาห้าเหยาะไข่ไก่หนึ่งฟองตีแบบที่จะทำไข่เจียวกะปิหนึ่งช้อนชาและผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชาแล้วก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ครบอายุการใช้งานแล้วน้ำเปล่าที่เปิดออกมาจากก๊อกเลยค่ะเมื่อของทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็มาทำกันเลยค่ะเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีอายุครบหนึ่งเดือนลงในกระมังที่เราเตรียมน้ำไว้แล้วต่อไปเราก็มาเตรียมอาหารของจุลินทรีย์กันค่ะมีไข่ไก่หนึ่งฟองน้ำปลาห้าเหยาะที่เห็นอยู่คือน้ำปลานะคะอาจจะสีเข้มนิดหน่อยเพราะว่าแม่แหม่มเอาเก็บไว้ใช้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวเลยค่ะจากนั้นก็เติมผงชูรสลงไปประมาณหนึ่งช้อนชากะปิหนึ่งช้อนชาเมื่อใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็ตีให้เข้ากันเหมือนกับจะทำไข่เจียวเลยนะคะตีให้เข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปเติมในกระมังที่เราเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราก็พร้อมแล้วอาหารของจุลินทรีย์เราก็มีแล้วเททุกอย่างผสมเข้ากันให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็แค่ตักใส่ขวดหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้เราไม่ควรกรอกจนเต็มขวดนะคะเว้นพื้นที่ว่างให้จุลินทรีย์ของเรามีพื้นที่ในการหายใจด้วยและถ้าใครปิดฝาขวดสนิทก็อย่าลืมมาคลายฝาขวดด้วยนะคะเพราะขวดของเราอาจจะระเบิดได้ถ้าใครไม่มีเวลาทำแบบแม่แหม่มก็ได้นะคะโดยแม่แหม่มจะวางขวดไว้ที่เดิมแต่จะคลายฝาไว้โดยปิดไม่สนิทเห็นไหมคะวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ได้ยากเลยแค่นี้เราก็จะมีตัวช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้แล้วลองทำใช้กันดูนะคะ